4 ขั้นตอนแก้ปัญหาแฟนเย็นชา สวัสดีค่ะโค้ชแอนนี่โค้ชเคยเป็นผู้หญิงที่เคยโดนทิ้งโดนนอกใจนะคะ และตอนนี้สามีรักสามีหลงค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ด้านการแก้ไขปัญหาแฟนเย็นชากันค่ะ แฟนเย็นชามันเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจ เป็นอะไรที่เราอยากจะแก้ไขทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น หลายครั้งหลายคราเราก็โทษว่าตัวเอง เรามีความบกพร่องอะไร ที่ทำให้เขาเย็นชากับเรา 4 ขั้นตอนที่คุณจะต้องทำข้อแรกค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ ลดการตั้งคำถาม เพิ่มการรับฟังนั่นเองค่ะ คุณจะต้องไม่ถามว่าทำไมคุณเปลี่ยนไป คุณไม่รักฉันแล้วเหรอ ห้ามถามแบบนี้ค่ะ แต่จงฟังเขา แทนคำพูดเหล่านั้นด้วยการใช้คำพูดที่บ่งบอกถึงว่าเราเข้าใจเขา เช่นว่า ฉันเข้าใจนะว่าตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะมีปัญหา คุณอาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัว แต่ฉันก็อยากบอกให้คุณรู้ว่า ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเสมอนะ พูดดีๆ พูดหวานๆ ใช้ feminine energy นะ feminine energy ก็คือความอ่อนหวานอ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ห้ามใช้อารมณ์ผ่านคำพูดเด็ดขาด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดแบบส่งอารมณ์ มันจะกลายเป็นแรงกดดัน มันจะทำให้เขากดดัน มันจะทำให้เขายิ่งปิดค่ะ เพราะสมองเขาจะผูกกับเราว่าเราคือความกดดัน แต่จงใช้พลังที่นิ่งแต่มั่นคง เช่นคำพูดประมาณว่า ฉันไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ แต่อยากบอกให้รู้ว่า ฉันรับฟังคุณได้เสมอนะ ข้อที่ 3 ค่ะทำให้เขารู้สึกเบาสบายอยู่ตลอดเวลา หยุดพูดเรื่องปัญหาเก่าๆค่ะ แต่จงใช้การทำกิจกรรมร่วมกันแทน ที่ไม่ต้องใช้คำพูดอะไรมากมาย เช่น ไปเดินเล่น ไปดูหนัง ไปคอนเสิร์ตต่างๆ ทำให้ใจเบิกบาน เบาสบายขึ้นอีกครั้ง ทั้งสองคนค่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกสบายใจ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่มานั่งจับผิดเขานั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ คุณจะต้องฟื้นฟูแรงดึงดูดให้กับตนเอง การฟื้นฟูแรงดึงดูดคือการฟื้นฟูเสน่ห์ของตัวเอง เสน่ห์ของตัวเองก็คือการพูดบุคลิกภาพของเราค่ะ สวยขึ้นหล่อขึ้นแต่งตัวดูดีอยู่ตลอดเวลา และฟังมากกว่าพูด และก็ชมเขามากกว่าจับผิดเขาค่ะ คุณจะต้องใช้น้ำเสียงเวลาพูดคุยกับเขา ดูอ่อนโยน ดูอบอุ่น ดูปลอดภัยสำหรับเขาค่ะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมทำ affirmation หรือโปรแกรมสมองของคุณใหม่ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดเชื่อว่าเรามีคุณค่าเรา คู่ควรกับเขาเนี่ย มันจะทำให้จิตตก มันจะทำให้เรายิ่งไปคะยั้นคะยอ อยากให้เขาเปิดทำไมเขาเย็นชาเขาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการคะยั้นคะยอมันไม่เคยจะได้รับคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คุณจะต้องกลับมา affirmation หรือโปรแกรมสมองของคุณใหม่ affirmation ดีๆ ให้กับตัวเองทุกวัน ป้องกันการคิดลบของตัวเองค่ะ เพราะการคิดลบคือการดิ่งลงเหว โปรแกรมสมองใหม่หรือ affirmation คำพูดดีๆ ให้ตัวเอง เช่น ฉันให้ความรักได้โดยไม่ต้องควบคุม ฉันคู่ควรกับความสัมพันธ์ มิตรภาพที่ดีงาม มีอิสระและปลอดภัย อะไรก็ได้ที่คุณต้องการ คุณสามารถโปรแกรมจิตใจของคุณได้ Neuroplasticity ช่วยคุณคิดใหม่ Neural Pathway จะเกิดขึ้น ทำให้คุณชำนาญ ทำให้คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรกับคุณภาพชีวิตที่ดีๆ ความสัมพันธ์ที่ดีๆ ความสัมพันธ์ที่คุณคู่ควรค่ะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โค้ชแอนนี่แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าตอนนี้คุณกำลังเจ็บ เพราะโดนนอกใจ โดนทิ้ง หรือไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปได้ยังไง แวะเข้ามาติดตามได้นะคะที่เพจ Coach Annie หรือแอดไลน์ไปที่ @coachannie ค่ะ โค้ชยินดีรับปรึกษาทุกปัญหาอกหักค่ะ